โรงเรียนปฐมวิทยาคาร เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยา เขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเนื้อที่ 4 ไร่ 64 ตารางวา ปัจจุบันเปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น บริหารงานโดย นางสาวอรอุมา ขันธภารี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปฐมวิทยาคาร จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 19 คน จำนวนนักเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 204 คน โรงเรียนปฐมวิทยาคาร เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2472 โดยพระเทพโมลี ได้จัดตั้งขึ้นโดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดจันทร์ประเทศเป็นที่เรียน โดยมีนายเทียนขันธีวิทย์ เป็นครูใหญ่ท่านแรก ต่อมาได้พัฒนาและปรับปรุง โดยย้ายมาสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา บนที่ดินของนายเพิ่ม ธารีบุญ มีขุนปฐมประชากร ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายอำเภอกรุงเก่า เป็นผู้บอกบุญ และรวบรวมเงินจากท้องถิ่น และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันสร้างจนแล้วเสร็จ และเปิดใช้ทำการสอน ในวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2484 สีประจำโรงเรียน สีแสด และสีม่วง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกปฐมวิทยาคาร ยิ้มไหว้ ทักทายกัน โรงเรียนปฐมวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย มีห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องเรียนในโครงการ ห้องเรียนดิจิทัลไฮบริดคลาสรูม ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 2 ห้อง ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องวิทยาศาสตร์ อีกทั้งจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ และส่งเสริมทักษะความสามารถที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สมดังคำขวัญประจำโรงเรียน และพร้อมสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
ทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่นี่ครับ ที่โรงเรียนปฐมวิทยาคารแห่งนี้